สิพากันไปขุดมันทุกคน มันเทียน มันอ้อน <laughs> มันหืบ มาอยู่อันมาตึ้งถ่ายอยู่เที่ยงหน้าละชาว สิพานางไปละบ่ ละเช้าจะบ่ไปบ่ไป อืม ไปรับไม่ฟังก็ได้ เออ ไปนั่งรับไม่ฟังก็มีนั่นโตบ่เมื่อย แน่ เออ เก็บแถวใด เออไปไปพ้อกันอยู่ป่ามันทุกคน กระเจี๊ยบบ่นั่นนะ เออ น้องว่าจะขึ้นดันปอกมีด เข้าป่าเข้าดงคือเก่าทุกคนมานี่นั่น สบายดีสวัสดีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน เขาเจ้าว่าสิพามาขุดมันแทะมันมันเทียน คันมีหัวแล้วนั่งนั่นนั่งเขะได้ทุกคน นั่งขี้ขี้ข้าน มีน้ำหมักจับ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนทั้งนาตาลีทุกคน อันนี้ทางไปเลย อ้าวหมู่คือไปทางนั้นนางคือมาทางนี้หมู่คือไปทางนั้น หลงทางทุกคน บ่ จักสิได้จักหัวก็บ่ว่ากันทุกคนเพราะเฮามัน บ่มีผู้จับกล้องเฮามีถือขากล้องมา เพราะนั้นบ่เลิกแต่พอขุดทุกคน อัน ศอกหนึ่งหั้นนะ มันอ่อนคือเครื่องมันอ่อนบ่นี่นะ ป๊าจะได้จักหัวได้ทุกคนเลย เข้าป่าเข้าดงขุดมันขุดกอยมานับพันห้าคน เสียงลมวุ่นๆ มีสัญญาณอยู่บ่เราโหลดคลิปยังบ่แล้วซ้ำ อืม หักอยู่โน่นสิไว้หลายๆเดี๋ยวเครือมันแซงมันนี่นะเฮ้ย เออมันเทียนโน่นโน่น โน่นสิไว้หลายๆได้ ค่ะค่ะ มันค่าคาโก้ แต่แนวคัน ขุดเบิงขุดเบิง กำลังหาเครือมันทุกคน จะคือขุดหอยเดือนะเฮ้ย โมเมนมันเทียนโมเมน ไม่ใช่เลย
ลุกลักลุก
โมเมน มันสีเหลื่อมๆใบมันเทียนนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวคืออยู่เกินชาวนั้นชาวนอมนะ
เหงาไม่ดูมันก็สิใหญ่
มันน่ะบ่เห็นใบมัน
อุ้ยมันหลัง
แม่นเลยเนาะแม่นแม่น
แม่นบอก
แม่นขุดโลดคันใดผู้ใบมันอยู่เทิงผู้
แม่นบอก
แม่นบ่
มันใหญ่ เบิ่งแบบอย่างมันนะ <laughs> อย่าลง
นี่นะ
ไหน
นี่ดิ
นี่
เงานี่ก็แม่ละบานี้นี่
น้อยเนี่ย
นี่
สาวสารเครือมัน มันหลึกบ่ที
เงานี่ก็แม่นั่งจะเอาก่อนเด้อ
เออแม่นอะไร
แม่นี่ได้นี่ได้แล้วนี่เฮ้ยนี่
เออ เออ เฮาพูดได้ได้ดีได้ จื้อจื้อจื้อ
มันก็คือกันนั่นแหละน่ะ
ห้ามลง นี่นะนี่เบิ่งไอ้น้องนี่ใบมันนี่นี่
คือการถนอมคุดอะไรถนอม หาเครือบจักทุกคน
ป้าหมดบ่ โอ้ย
ให้จิกเป็นเทิงนะทุกคน
นี่จ้า
อ้าวมาปิดมันด้วยเงานะ
ฮะบ่เคย
หาก
ฮะเคย คงเองฮะเคยสองหัว
จากหัวปีนมันรู้จักหัว
นี่น่ะ
บักใหญ่เนาะอัน
แพงฮะ
จะพอเธอจะบัดเต็มกระตาเนาะ อืม
คุดลงอีกบ่
กูลูกอีก
โอ้ย
ไอ้ เคนโคขุดมา <laughs> เคนจะโคเอากระเป๋าก็ได้
เทนที่จะเอาไปทางหลัง
เนาะ
เออ มันฮะอืม
ท่านกระถึงเลย
นึกนึกคือกัน
ทางรักในวัวบักใหญ่ทุกคน แต่เบิ่งนาตาลีเด้อทุกคน
ดึกดึก ดึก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 
งานเอาเนาะ ทุกคนฮัก ให้เครื่องหนึ่งเฮ้ย นะ เขาวัดเครื่องหนึ่งโตเจ็บปันหัวปวดตีนทุกคน มาตะเน่เมืองบ้านเมืองเมือง
ของยายหัวบักใหญ่ฮากไหม
ฮักคนนะทนอวันข้างไม่คนฮักเครื่อง เครื่องเลยนางนะ เออ อยู่ห้องถนอม
หัวมันงามนะโหยก็คือมันแซงเอากินเมื่อคืนนี้
อืมเจ็บปวดตีนเฮ้ยอยากท่ายาหมองที่จะโบกมานี่
มันแซงเมื่อคืนนี้ไม่กินหนึ่งมันแพ้
ว้าทุกคน
ฮักเพิ่ม ใช่โอ้โห ฮะ
มวนมวนทุกคน เอาลูเอาลูเอาลู
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสองสาม พาพากุดก่อนทุกคนให้ถือกระสอบป่านนะนัตรีนะ ปู มันสะดองบรรจุกเลย เออ โนนเสียไว้แต่ดินทรายดินทรายน้อม อ้า เจ้าทุกคน
อ้าวชุดบ่เจ้าฮะ
บริสุทธิ์ได้เจก
เออ
น้อม เจ้ามือไปนอนดินทรายบ่ไปนอนที่ไว้บ่
จังหวะไปก็ไปเลย
เงาว่าง
อืม
ทุกคน <laughs> หลอกไปหลอกมาจะคือผีประชา <laughs> ทางหลอกไปทางอะไรเฮ้ย ไปเด้อท่านน้อมย่างก่อนเด้อ ยังบ่ทันหมู่
มันก็บ่ได้ชุดคือเก่ามันแล้ว
ข้าหากไม้มัน
นี่ทำไม อ่ะนี่แต่หากไม้ที่ไหนของเรา เอาได้จังไร
อันนี้ก็แม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่นี่นะ เบิ่งให้นางเลย
คือคือ
แม่นบ่
เออ
หือ
ใช้จะเครือมันน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นแม่น
อืม
มึง
คืออยู่ใด
คืออยู่เนาะ
ไม่ใช่เครือน่ะ
มึงเบิ่งก่อน
ไม่ล่นบ่ พูนนี่ส่งส่งไปไงหลัง
เฮ้ย
อืม
ยังมียังยังยังเลาะไปไกลอยู่บ่
เออ
ไปเถอะนะ
อืมเราก็ทั้งนี้
นี่สิปะมันข้างไม้อันนี้นะ
โอ้ อยากจะบอกเยอะบอกเจ้า คนก็ข้างไม้ อ่ะลูกไม้ หักลมหักข้าง เราก็เดียวมาก
มนป่ามนดงทุกคน
เสือแม่หามันจะก็นะ
ยังคือโพนเนี่ยมันจะขุดแต่คือโพนนี่แต่ย่าน อืม ไปปะปาดปาดปาดนี่นะ
ยางที่
ว้า <laughs> หมักเมา
มักเมามักเมา เพื่อนบนนั้นก็นั่งจังพ่อง
นั่งจงพ่อง
ป้านะแม่
ให้นั่งนี่หมักเมาทุกคน
เอาเสียมมาจับบ่มาสิจับให้ เออบ่ทราบไปแล้วเพื่อนก่อน
ทำที่ไหน
มีอยู่แล้วอยู่แล้วเออมาสิโก
เออน่ะถ่ายนะมัน
มา บ่มาถ่าย
กอง
นี่บ่
โอ้ย
มันหยุดพอ
ถุงมือมัน
ดี
แห้ง มันหยุดพอแห้ง อืม
แล้วเราก็สิกินแล้ว
อืมอืม
มันกับมันทุกกินหมักเมาทุกคน
ลงปากก็จะกินเลย
มันน่ะมันหลุก
ปากแหล่หรือเปล่า
หมากเมา แม่นเมา
อืม อืม
หมากไม้ป่าหมากไม้ดงหมากเมาหมากเมาแม่นบ่
อืมบ่แม่นหมักเบนหรอก
แม่นเนาะ วันนั้นท่านมากินนะ พอแม่และเครือมัน
ใช่
นั่นน่ะ หาด้วยค่ะ
โอ้ยมาแต่เนี่ยไม่ประทางมันทางโท่งจิบดิ
นั่นน่ะเพราะว่าเครือมันค่ะ เนี่ยแม่นบอก
คือตัวอันนี้ในลำอันนี้
อันนั้นนะนั่นน่ะน้ำใบติ้วนั่นน่ะบานนั้นเงามันสิอยู่แซ่มัน
เที่ยวนี้แล้วเหงามันก็ได้
ไปไปเข้าไปเข้าไป หัวใหญ่เลยค่ะหัวเออ
มึงพี่เต็นตอดบุ้ย
มันมีดอกแป้นเนี่ยมันห้างเลย แม่นบ่เนาะ
นี่นะตัวนี้นะเฮ้ยนะแม่มานี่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 
แม่นแม่นบ่
มันเป็นเครือตา
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่งนะทางหัวน่ะ เออแม่นนะเครือบางไงไง
ไม่ใช่
อันนี้น่ะงาติ้วนั่นน่ะน่ะ
อืมจะหาก่อน
ฮะฮะ เอาตีนโพน
ตีนโพน
เออไปตามหัวใหญ่เด้อเฮ้ย
ไม่ใช่
เงาโพนน่ะแล้ว เออ เอานะแม่
อ้าเดินโพนบ่ได้มันบ่ได้น้องโพน
อ๋อเครือบักใหญ่บ่เฮ้ย
มันโพนหนะ
เออคือง่าย เอาเลยได้เฮ้ย
เห็นบ่จิกใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมว่า
ไปพ่อไปพ่อแล้ว หมดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นมันจังแล้ว
มันเว้ยมันอยู่ตีนโพนไม่เอาดอก
มาคุ้นไปเหี่ยว ถ้าอืด เฮ้ยเหี่ยวต้องมา
ทุกคนหมากเมา
นี่จะแม่งเมานะเนาะ
เอาหมากเมาดีกว่าบ่พ่อมันกับพ่อหมากเมาทุกคน
แม่งเมาแม่งเมา
นี่นะ อืม
แล้วให้ตอนนี้
ไม่ถึงผู้เซตมาบัดนี้เอาไฟเหยียบ หมักข้าวเมาทุกคนหมักเมา
อืม จับเด้อสิเอาวิวงาม
อืม
ได้ได้หัวหนึ่งก็พอบ่ พอแล้ว
ได้ครึ่งหัวกับพ่อได้ไม่สนใจ
เลาะ
จะพาเปิดเด้อจะพาปิดเด้อ
อืม
เอาได้ก็บอกที่เรียกถ้ายังได้มา
แซ่บทุกคนขนมพากินหมักเมาไปมันดอกมึงนะ พระปะโทมาลุยห้าขวชู
คือว่าหมวดเลย
ขอโทษค่ะ ลืมมีใจนางนั่นนี่ทุกคน
ปากปาก
กินหมักเมา
ปาก
ไปจิกประถ่ายคลิปเอานางลืม
ปี๊ด
ว่าหยอกก็มวนทุกคนเนอะคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวก็บ่ว่ากันทุกคนเอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงมานี่นะมากินหมักเมา มาขุด
ลัด
มาขุดบ้านปะต้อยขุด
มาแม่มากินแมงเม่านี่
อร่อย
ถ้านอนเป็นผู้ดึงไว้ไม่ใช่แล้ว
เออ
อร่อย
ผู้ดึงไว้นะ
อร่อยเพิ่นว่า แมงเม่า
อันเครือมันกับมันอยู่เทิง
บ่เห็นเฮ้ย อยู่อันนี้เอามาอ้างกูอีกเลย
บ่เห็นจะเพิ่ม
เพื่อพวกใหญ่เด้อื้อโทรศัพท์
หมอมาเด้อ
ไปหาอยู่หั่นล่ะ
ตา
รสชาติสมๆมันหวานทุกคน
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่บ่หาบ่เห็นดอกก็บ่อยากหา
โอ้ย
มันอยู่ในหัวโพน เออนางก็ว่ามันอยู่หัวโพนมันเลิกวะ อืม มากินนี่ภูมิใส่กกเดียว
ได้แต่หัวเลย
นี่หัวเดียวคือกันกับเฮาหั่นแหล้ว เฮายังได้สอง
ถ้านอนเพิ่นเพิ่นลิ้นโตแล้ว
อีนี่ยังกินไปตะขางนี่นี่เบิ่ง
เพิ่นลิ้นโตแล้วเพิ่นได้สองหัวครึ่งหนึ่ง
บ่ นี่เบิ่งอีนี่กินนี่
อืม
มันกิน
พู
อืมขี้โห
อ่ะคือว่าแนวนั้น กินแมงกินแมงเมามันมาท่วงมันหมู่ขี้ทูด
เพิ่นได้เพิ่นได้สอง
เพิ่นน่ะได้งามบ่แม่นหยังดอกเพิ่นน่ะได้งาม
เออหั่นน่ะ เพิ่นได้งาม
พี่บ่ คือคนเด้อเนาะอวบ
เพิ่นได้ครึ่งเพิ่นได้สองครึ่ง มากันมากัน
ละมึงแน่ของกูอีกแล้วล่ะ ไปของอีลานก็ขี้ทูดคือกัน
เออ
ขี้กาก
นี่
ถ้าก็มาเบิ่งหัวมันของนางอยู่ไสเฮ้ยของนางอยู่ในกระสอบผู้เป็นกระสอบนะ
เอาเนี่ยล่ะ
ไม่ใช่กระสอบนางอะ
ไม่จะ โอ๊ะ
ของนางน่ะงามเด้อมึงดู อ้า นี่กล้วยโรยด้วย
งามเลยของนางก็
แต่จะอมนอน อิ
เอานาง้เทิมนางเหี่ยวเลย
ว
พูดมันน้อยอยู่
เดี๋ยวจะยาวไปกินมากันเช้าเหิม
บ่เบิดได้นี่ติ อันน่ะอีนี่กิน
คือคิ้ว
อื้อคือคิว
แมงไม้
อยากอีบัดคิว
เฮ้ยเอาลงมาอีกสวยๆงามๆนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มดม่วนกินหมากลำกินหมากลำไยบ่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปากกระดำจะลูกนกขาบ
เฮ้ยมาแดดคือกันแก้วมันนำเฮ้ยเนาะ
มาเมามาถ่ายทั้งทีมจะงามพี่
ใช่ หมากเมาทุกคน ปากกระเมาคนกระเมา ปากกระดับจะลูกนกขาบ
อ่ามึงดู เมื่อยบักลัดเออเมื่อยบักกัดกินแน่
เห็ดชีชุบก็งามทุกคน
หมากองุ่น
เอาเงินป่า
อืม
ผลไม้ป่า
อืม
ผลไม้ป่าบ่ได้ซื้อบ่ได้แลกทุกคน
เนื้อหมองได้เกลือ ไม่เคยเกลือมันอยู่ในโพง
มันก็ได้หมากไม้ก็ได้
บ่เกลือมันจะอยู่หม่องใดเฮาหา
เสริม ย่างไปเบิ่งลูกเครือมันตัวหาบ่เห็นน่ะ
มีแต่เครือตัวมีแต่เครือสมลมได้เฮ้ย
บ่เห็นหาบ่เห็นนางบ่อยากขุดในโพนมันไปเบิ่งนะคะ
บ่เห็น
นั่งลินโตแน่
หาบ่เห็นอีหลี
ในหมองนั่นแล้ว
เขียนคิ้วจักว่าดกนะ
อืมจักว่าปากดำแขวดำ ไปได้อยู่ อืมพอพอ
แต่คือปากเขี้ยวหมาก
อ้าว
<laughs> ปากถนอมกระดำ <laughs>
อืม
แต่คือลิงยำหมากไม้
บ่เบิ่งปลาอีลัดน่ะมันกินนะเบิ่งแหน่
ให้ละ
อ้าวบ่จักแขวจักปากอะ
ผู้ พักกระจุ่มต้นหมักเมาคนม้วนม้วนสี่ห้าคน
ยังคนหนึ่ง
เช้าเฮิมเจ้าเพิ่นอยู่ไส
จะขออำลาพาจากเลยเด้อ
ทางซื้อเฮิมก็คือจะบ่กินน้ำหมูแล้วเพิ่นอิ่มแล้ว
น่าสนุกเลย แซ่บแซ่บ
ไปก่อน สวย
เปรี้ยวหวานด้วยเนาะ
อิ่ม อืม
จบคลิปพอดีอีหมอโอ้ย
มึงหามึงเด้อ
แซ่บทุกคนแซ่บ
โอเคเอาโทรศัพท์ไปใหายวัน
เดี๋ยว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 
เอาไปแฟนตำรวจไปเอา
บอก
มาเลยของคน
ทุกคน โอ้
แล้วเหรอบ่เฮ้ย ปล่อยเลยได้นี่
อืมคอยคอย
อืม
อืม เก็บไว้คุณเพิ่มก่อน
ปล่อยเลยเด้อพุ่น
อืม อืม
เฮ็ดหยัง จบคลิปแล้วบ่
อืม
คลิปง่ายแล้ว
อยากขุดมันโต
มันอยู่ในโพนมันไม่ใช่วะ หาบ่เห็นดอก เห็นบ่หอยมันงูเห่าโผล่มาเห็นได้
งูเห่าโผล่ปันปองกันเลยเฮ้ย ที่มกตามันนะงูเห่าโผล่มานะ
เห็นเลยนะทุกคน
หืม เห็นไหม
พุดเอาเร็ว
เขาอินนะไปขุดหู
งูยัง
ขุดหูหูเนี่ยหูกบหูยังเนี่ยนะคะนา
เออ
พากันไปแง่ งูเห่าปุดมอว่าไปเหยียบของเราไปเฮแล้วด่าห้าขัวหาลวกห้าล้นบึด
ปุ๊บเตอปุ๊บเตอ
อืมพากระปุบงูเห่าไปเหยียบของเราจนมุน
ไปไปทางเฮิมเฮ้ย
พอย่างมาพูดทุกคน
ใช่เลยเฮ้ยเฮ้ย
คืออันนี้บักใหญ่นะพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
แจ้งบ่
<laughs> เครือ
เชื่อมัน
บักใหญ่ เครือฮูนเป็นเครือมันดอก
ใช่
ขนมนำเลยทุกคนพู
น้ำพูด
คุดเลยเนาะ นั่งคุดแล้ว
กระตาเพราะฉะนั้นนะ
ต้องห้อง
เออ
คุดไม่ใช่คือมัน
คือมามา
อืมเป็นพ่อเลย
นะตัวน้อยคือหัวใหญ่
ขนมในหัวใหญ่ทุกคน
พาหางไม้เลยฮะ
ขนาด ขนาดหัวน้อยขนาดเครือน้อยหัวใหญ่
เอาโค้งคุณน่ะ
ใช่
เพื่อน
จะไปประเทศมาอ่านมาคนเดียวโอ้ยขี้ข้านโตนะอันเทิน
นี่นี่นี่
หมู่เลยเห็นเครือยังมันยังบ่เห็นนางยังย่างหวนทุกคนนั่นนะ บ่ได้เช็ดมายังบ่ได้อ่านเด้อก็ยังถ่ายคลิปอยู่เด้อป๊าดปากดำดำ ดำงามทุนปากนะ เบิ่งก่อนทุกคน
คือคือพ่อบักนี้
นี่นะเพิ่นได้หัวบางใหญ่
น้องหมอมันนะที่ร้ายอันนี้
แต่มือไปโนนชีไว้เนาะ
ว้าย
ไปบ่
ไปโค
บ่ไปทุกคน ก็หัวใหญ่อยู่
เขาบ่เคยเป็นมันเสียอยู่ สู้เลย ไปไปเราก่อนไปไป
ฮะ
ไปไปให้รัดก่อนบอก
นี่ลาดได้หรือบ่
ยังไม่ได้ชุดจะได้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
อืมแบ่งครึ่งเข้าวัดครึ่งหนึ่งเฮ้ย
อืม เพราะเอาสามีแหละแบ่งครึ่ง
อันน่ะแบ่งครึ่งบ่ตอนนั้นนะ
อืม ฮะ บ่เอา ไปหาบ่
ฮะ ของนางเห็ดปูรูอยู่เฮ้ยทำฉากกระเบือนี่
ง่ายบ่
ใหญ่อยู่เฮ้ย ใหญ่สั้น นี่ดิ โอ๊ย จะคือลูกมัน คือหยังวะ
เนาะ
นี่ดิ
คือเนาะ มันเหงามันเนาะ
ชับเครื่องนี้เขาชับบึก มันค่าห่างไม้ นาทีก็ได้หลายบัวกันเด้อ
เรื่องเครื่อง ตัวนี้
ถึงบ่
นี่แต่ว่าเนี่ย เออนี่แหละเนาะ
อืมแม่นอะไรมันหัวมัน แกนถือด้ามเสียมมันมาอยู่ในกระโบกตาซ้ำเน่าเด้อทุกคน
นั่งพูดก็เด้อ เรื่องเครื่องบ่
แบ่งครึ่งบ่เฮ้ย แบ่งขวัดครึ่งหนึ่ง
น่ะ เอาได้ดูข้างในเลย
ให้เอากระพุด
เชื่อน้อยนะพูด
บ่เออ ผู้เคยขุด มันละหาหุ่จัก
อืม ไปไปไป
เจ้าระบุ ไป
เก้าครึ่งซะ
หาทางไปก่อน งูน่ะชูเขาเข่าเงาไม่ใหญ่ก็ด้วยเฮ้ย <laughs> เจอกันเจอเซลทุกคนไปตามมวนได้
ตูดนั่นนะ
ยรัดได้แล้วมหารัดยังมึงต้องหา
ตูดมันจนบาน
อือ บานเพอเวอร์เลย
มึงเอาลงอีกบ่ได้บ่ล้าน
บ่ได้
แบ่งครึ่ง
แบ่งแล้ว <laughs> มันมีแล้วบ่ต้องเอาหลาย
โคตร
เนี่ยมาขดงูขดงูป้าน่ะห้ำผุดเผาเห็น
โคตรแน่นะ โคตรน้อยโคตรใหญ่อยู่ มุนเบิด ทุกคนบ่ใหญ่ปานใด
อือหือน้อยๆนะ
อืม
คือคนได้
ไปไหนมาทางนั้นได้หน่อยเป็นคนบ่เอาได้ แม่งอีกบ่เออคือแบ่งหลายเทื่อแท้ เพิ่นมานะทุกคน
มันสองหัวดิเออมันสุดแล้วนี่นะ หักบาท
หมดมันทุกคน
แบ่งครึ่ง
แล้วให้แล้วหน้าไปกินเขือกินมันทุกคนโอ้ยของแซ่บของนัว
อยากกินมือบ่อยาก
ไม่กินบ่อยากมานอกมานาว เฮ็ดบดเฮ็ดบด
เออเพิ่นได้เฮ็ดโบส
อืม คุณ สองดอกปักใหญ่ เฮ็ดบดทุกคน อืมคัก สนอมันมานทุกคน เฮ้ยคือเสียงหลุดผู้ชายมาเฮ้ย
นั่นว่าฝนตกบ่ มันยังบ่พากันไปขุดมันอ่อนบ่น้อย
ได้สองหัวทุกคนอันตรีนะบ่ว่ากันเด้อทุกคน
อ้าวเขาไปขุดมื้อน่ะเจ้าเงินก็ได้หลายอยู่นะ
เฮ้ยบัตรเช้าเงินไปจ้ะ
เห็นดิ
อ้าบ่ได้หัวมันนั่นชาวสวน มันเป็นหัวน้อยได้
ได้ซ้ำนี่ <laughs>
เดี๋ยวคือมันหืบเลยเนาะเฮ้ย
เออ
มานได้คนน่ะคือบ่ได้ใหญ่
มานอยู่ไม่แต่ของใหญ่ๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เพิ่นบ่เจ้าน้อย
บ่มันน้อยมันบ่แซ่บละสาว
เอาคือบังคลามนี่เนาะ
แม่น
หลานกับแม่นผมว่า
นี่นะของยายถนอมกับมึง
อืมมีตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
เขามีแต่ทางใหญ่ทางยาว
อ๋อดินมันจะกระดอกกระแดดดินทรายบ่ล่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
บ่มีดินแห่บ่
ให้เจ๊ของมึงได้เจ๊
มีทั้ง
ของยายจิกดิ
เออ
เอากระปุกออก ทางผู้นั้นนี่ทางผู้นั้นก็ทางใหญ่ทางยาวอีกเลย
เออก็สิยาวคือกันละลาวก็ได้
นางจิกคือกันพุ่ง
โอ้ยเขาเริ่มจะเผามันเลยเนาะ
อืมเขาชวนหมู่มาขุดแหละเห็นเขาได้
อันนี้เขาเอิ้นมันเทียนน่ะนะ
แล้วเมื่อยกินแล้วก็เอิ้นหมู่มาขุดน้ำ
โอ๊ยไปได้เก่ามืออะไรเก่ามืออะไรได้บาท
เออ พิงไพ่บ่น่ะนั่น
เอออาก็นั่งเว้ากันอยู่
แดดออกพยังพิงไพ่อยู่
โอ้ด้านแต่ยาได้บ้านเมืองมา
เออมามี พี่มานั่งพี่ เขาปลูกจนว่า
ได้แล้วละเช้า
เขาปลูกจนว่าเอาเหาะเนาะเฮ้ยเนาะ
ห้างกับคนตากแดดไว้
อืม สนอมปฏิศาสตร์ไพ่เปิดโทรทัศน์เบิ่งเมื่อนะเฮ้ย โทรทัศน์ห้าง
อันนั้นกูบอกอีตานะมาซื้อโทรศัพท์มาหอดมึงมาเถอะ
เออ
จะพ่อเราว่าเขาเขาเจ้าว่าว่าโทรศัพท์ห้าง
ไปเลยพี่น้องคลิปหน้าพ่อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆฮ้อนหมองเก่าเขาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้
เขาซื้อว่านะเขาซื้อได้เขาให้สิบพัน
อัน
เออ
เสีย